สวัสดีครับผมสวัสดีครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มาพบกับ DIY นะครับวันนี้นะครับผมก็มีต้นไม้เข้าสวนอีกแล้วนะครับผมต้นหนึ่งนะครับเป็นพริกกับเกลือนะครับเพื่อนๆครับผมเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลยนะครับว่าพริกกับเกลือที่ผมสั่งมานะครับจะสวยงามแค่ไหนนะครับเขาว่ากันว่านะครับผมพริกกับเกลือนี้เหมือนต้นมนต์สวรรค์นะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับผมว่าพริกกับเกลือและก็ต้นมนต์สวรรค์นะครับผมจะคล้ายคลึงกันแค่ไหนนะครับเพื่อนๆครับผมและก็มีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นต้นบอนสีที่ผมสั่งมานะครับต้นนี้นะครับผมสั่งมาจากพี่ลุงนะครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับเราก็จะมาเปิดดูด้วยกันเลยนะครับผมว่าพริกกับเกลือด้านในนะครับผมจะคล้ายคลึงกันกับต้นมนต์สวรรค์หรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเรามาชมด้วยกันเลยนะครับ ต้นนี้ก็อยู่ในราคา700 บาทนะครับเพื่อนๆครับ ถือว่าเป็นต้นที่แรงต้นหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผมก็แพ็คมาดีมากๆเลยนะครับ มีถุงรองด้วยนะครับ ต้นพริกกับเกลือนี่นะครับผมก็คล้ายๆต้นมนต์สวรรค์นะครับ นี่ก็ยังเป็นต้นเล็กอยู่นะครับผมก็ค่อยๆแกะนะครับผมเดี๋ยวจะโดน กิ่งหักนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะครับผมที่ผมนำเข้าสวนนะครับ สวนผมก็จะเป็นสวนเล็กๆนะครับผม นี่นะครับเป็นไงบ้างครับผมสวยงามไหมครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับเราก็มาสังเกตดูนะครับผมว่าใช่พริกกับเกลือจริงหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผมก็ดูตรงสะดือก่อนเลยนะครับผม สะดือนะครับผมก็จะเป็นออกสี ม่วงนะครับผมคล้ายๆเปลือกมังคุดนะครับเพื่อนๆครับเป็นสีแดงคล้ายๆออกเข้มๆนะครับ นี่นะครับ ส่วนกระดูกของสะดือนะครับผมก็ไม่ลามมาถึงเนื้อผิวของใบนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับกระดูกก็จะเป็นสีเขียวกลมกลืนกับใบเลยนะครับเพื่อนๆครับก็เม็ดของพริกนะครับผมก็จะเป็นสีใหญ่กว่า สีเม็ดเกลือนะครับสีเม็ดเกลือนี่ก็จะเล็กกว่านะครับเพื่อนๆครับผมคล้ายๆสีขาวจะเล็กกว่านะครับ สีของพริกนี่นะครับผมก็จะสีสดแดงนะครับแล้วก็เม็ดใหญ่กว่านะครับผมแต่ถ้าเป็นมนต์สวรรค์นะครับผมเขาก็จะมี พื้นผิวสีใบนี้นะครับผมคล้ายๆเป็นเปลือกมังคุดนะครับผมจะเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็มีแดงผสมขาวแล้วก็ สีของใบก็จะเป็นเปลือกคล้ายๆเปลือกมังคุดนะครับเพื่อนๆครับ บางคนก็บอกว่านะครับผมพริกกับเกลือคล้ายๆแบบสาวน้อยปะแป้งนะครับเพื่อนๆครับ ส่วนสาวน้อยปะแป้งนะครับผม นี่นะครับเขาก็จะมีจุด ของพริกนะครับผมจุดสีแดงนะครับผมเม็ดเล็กๆนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็มีจุดของสีขาวนะครับผมเล็กๆนะครับผมจะไม่ใช่เม็ดใหญ่นะครับเพื่อนๆส่วนก้านของเขานะครับผมก็จะเป็นสีคล้ายๆออกน้ำตาลนะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับ แต่เขาก็บอกว่าเป็นสีดำนะครับผมถ้าเป็นพริกกับเกลือของจริงนะครับผมก็จะเป็นสีดำนะครับแต่ของผมยังไม่โตเต็มที่นะครับผมยังไม่เป็นสีดำเนาะส่วนสาวน้อยปะแป้งนะครับผมก้านของเขานะครับผมก็จะแตกต่างกับพริกกับเกลือนะครับผม ก็สังเกตได้ง่ายๆนะครับก้านของเขาก็จะเป็นก้าน สีเขียวนะครับผมใบของเขาก็จะเป็นคล้ายๆใบบอนนะครับผมเป็นสีเขียวนะครับผมไม่เป็น สีเขียวๆแบบเหลืองๆแบบนี้นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ส่วนมนต์สวรรค์นะครับผมก็ จะมีสี น้ำตาลเข้มๆนะครับผมคล้ายๆสีของเปลือกมังคุดนะครับผมเต็มใบไปหมดเลยนะครับก็จะผสมกับสีขาวแล้วก็สีแดงไปด้วยนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผมข้อแตกต่างกันนะครับ วันนี้ผมก็ได้ต้นพริกกับเกลือเข้ามาในสวนอีกต้นหนึ่งนะครับผม ก็เราก็ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่ามันจะโตนะครับว่า มันจะสวยงามแค่ไหนนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผม โอเคครับเรามาแกะกันเลยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็ มา ชมต้นพริกกับเกลือนะครับผม ก็จะมีข้อแตกต่างกันนะครับผมต้นพริกกับเกลือแล้วก็ต้นมนต์สวรรค์แล้วก็สาวน้อยปะแป้งนะครับผม3ต้นนี้นะครับผมก็จะมีข้อแตกต่างกันเป็นพิเศษเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ ก็จะพักสัก3วันนะครับผมค่อยจะนำไปเปลี่ยนกระถางนะครับผมก็จะเป็นกระถางที่ หน้า4 นิ้วนะครับผมกระถางที่ใหญ่กว่าอีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆครับ ก็จะมาดูก้านนะครับผม ก้านของพริกกับเกลือนะครับผมก็จะออกดำๆนะครับเพื่อนๆครับผมนี่นะครับเรามาสังเกตดูได้นะครับนี่นะครับผมก้านของเขานะครับผมก็จะเป็น ดำๆนะครับเพื่อนๆครับ ซึ่งก้านของสาวน้อยปะแป้งนะครับ ผมก็จะเป็นก้านสีเขียวนะครับ ผมก็มี3ใบ1หลอดนะครับเพื่อนๆครับ ส่วนรูปของใบนี้นะครับ ผมก็จะเป็นรูปทรงไทยนะครับ เป็นรูปหัวใจนะครับ สะดือก็จะเป็นสีเปลือกมังคุดนะครับ ผมเข้มนะครับ แล้วก็มีเม็ดพริกเม็ดใหญ่นะครับ ผมแล้วก็มีเกลือนะครับเป็นเม็ดสีขาวนะครับ แล้วก็มีเม็ดพริกเป็นเม็ดสีแดงนะครับ ผมซึ่งเห็นได้ชัดเจนมากๆนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ ก็จะมี3ใบกับอีก1หลอดนะครับ ผมก็จะเอาไว้สักประมาณ3วันนะครับ ค่อยจะมาเปลี่ยนกระถางนะครับ ผมให้เขา ชินกับบรรยากาศที่นี่ก่อนนะครับ คลิปนี้ผมก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ผมนี่ก็จะเป็นข้อแตกต่างกันระหว่าง พริกกับเกลือและก็มนต์สวรรค์และก็สาวน้อยปะแป้งนะครับ ผมก็ศึกษามาพอที่จะได้มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ ผม สวยงามมากครับ
เป็นไงบ้างครับผมพริกกับเกลือสวยงามไหมครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวถ้ายังไงผมจะมารีวิวต้นบอนสีสวยๆให้ชมอีกนะครับเพื่อนๆครับขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ